สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สุทินลั่น ซักฟอกรัฐบาลรอบนี้ ขอแค่ยกห้า น็อกเอาท์แน่ แย้มหลังสงกรานต์ได้ข้อสรุป คุณสุทินคลังแสง สสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย และคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน หรือวิปฝ่ายค้าน ในฐานะประธานคณะทำงาน การอภิปรายไม่ไว้วางใจ ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้า การยื่นญัตติ อภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐบาลตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง ว่าภายในสัปดาห์หน้า หลังสิ้นสุดสงกรานต์ พรรคร่วมฝ่ายค้านจะประชุมเพื่อติดตามข้อมูลของแต่ละพรรคที่จะใช้ในการอภิปรายว่าสมบูรณ์เพียงพอหรือไม่ อย่างไรหากข้อมูลและเนื้อหาสมบูรณ์ก็พร้อมที่จะกำหนดตัวรัฐมนตรีที่ถูกอภิปราย รวมทั้งวันที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจทันที คาดว่าน่าจะเป็นช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรก หลังเปิดสมัยประชุมสภาสามัญในเดือนพฤษภาคม คุณสุทินกล่าวอีกว่าสำหรับเนื้อหาก็ยังเป็นความล้มเหลวในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจบริหารผิดพลาด ทุจริตในหลายๆโครงการทำให้โอกาสฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนั้นยากประชาชนและประเทศไม่ได้ประโยชน์ ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าทีมเศรษฐกิจจะปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่ได้เพราะเกี่ยวข้องกับท่านโดยตรง หลายเรื่องท่านนั่งประชุมหัวโต๊ะเองและปล่อยให้มีการเล่นพรรคเล่นพวก เอื้อนายทุนให้กับพรรคของตัวเองได้ประโยชน์มหาศาล งานนี้จะใช้จำนวนผู้อภิปรายไม่มาก ประเด็นเน้นคุณภาพ เรื่องหนึ่งจะส่งต่อไม้กัน สองถึงสาม ไม้ เพื่อให้เรื่องสมบูรณ์มีหลักฐานพร้อมเอาผิด รอบนี้ยกห้าต้องน็อกเอาท์แล้ว เชื่อว่าประชาชนจะรับไม่ได้กับรัฐบาลชุดนี้อีกต่อไป คุณสุทินกล่าว ความคืบหน้าล่าสุด ทนายยกคำพิพากษาศาลฎีกาชี้โทษ รองหัวหน้าพรรคผิดอนาจารจำคุกไม่เกิน สิบ ปี จากกรณีที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้เปิดเผยผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว มีรองหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่ลวนลามสาว พร้อมยังบอกใบ้ในคอมเมนต์ทำเอาชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันในเรื่องดังกล่าวอย่างหนัก ล่าสุด นายโนลเศรษฐ์ นาหนองตูม ทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน ได้เขียนแสดงความคิดเห็นถึงกรณีดังกล่าว โดยยกตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกา ในคดีการกระทำอนาจาร โดยระบุว่าตามที่ปรากฏข่าวว่ามีรองหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคใหญ่ กระทำการหอมแก้มกอดจูบ จับก้นผู้เสียหาย โดยผู้เสียหายไม่ยินยอมนั้นผมขอแสดงความเห็นทางกฎหมาย ประกอบกับแนวคำพิพากษาของศาลฎีกาดังนี้ การกระทำ อนาจารคือการกระทำที่ไม่สมควรในทางเพศ ต่อร่างกายของผู้อื่น หรือการกระทำต่อเนื้อตัวบุคคลที่ไม่สมควรทางเพศ คำว่าอนาจารมีความหมายว่าเป็นการกระทำต่อเนื้อตัวบุคคลที่ไม่สมควรทางเพศ ซึ่งมิได้หมายความเฉพาะ ประเวณี หรือความใคร่เท่านั้น แต่รวมถึงการกระทำให้อับอายขายหน้าในทางเพศด้วย วงเล็บคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่แปดสามหกทับสองห้าสี่เจ็ด การกระทำ อนาจาร คือการกระทำที่ไม่สมควรในทางเพศ เพียงแต่กอดจูบลูบคลำแต่ต้องเนื้อตัวร่างกายในทางไม่สมควรก็เป็นการอนาจารแล้ว วงเล็บคำพิพากษา ศาลฎีกา สองพันสี่สิบเก้าทับสองห้าห้าศูนย์ ตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาที่วินิจฉัยว่าจำเลยกระทำการอนาจารโดยใช้กำลังประทุษร้าย จำเลยจับมือและกอดเด็กหญิงผู้เสียหาย อายุ สิบสี่ ปี ถือได้ว่าเป็นการใช้แรงกายภาพ ซึ่งเป็นการใช้กำลังประทุษร้าย ตาม ความหมายในมาตราหนึ่งวงเล็บหกแล้ว การกระทำของจำเลยดังกล่าว เป็นความผิดฐานกระทำอนาจาร มาตรา สองเจ็ดแปด คำพิพากษาศาลฎีกาที่ ห้าศูนย์หนึ่งทับสองห้าศูนย์สาม ตัวอย่างคำพิพากษา ศาลฎีกาที่วินิจฉัยว่าจำเลยทำการอนาจารโดยผู้เสียหายอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ การแสดงความเอ็นดูรักใคร่ของ ครูผู้ชายซึ่งมีต่อเด็กนักเรียนหญิง ต้องเป็นไปอย่างถูกต้องตามกาลเทศะและใช้ความระมัดระวังอย่างยิ่งยวด มิให้มีลักษณะอาการส่อไปในทางที่ไม่สมควรทางเพศได้ ซึ่งการกระทำอันไม่สมควรทางเพศ ก็ไม่จำกัดเฉพาะว่าจะต้องเป็นเรื่องในทางประเวณีหรือความใคร่เท่านั้น แม้เพียงสัมผัสใกล้ชิดเพื่อสร้างความพึงพอใจในทางเพศ ก็ถือว่าเป็นการไม่สมควรแล้ว โดยเฉพาะหากการกระทำนั้นเกิดขึ้นในที่ลับตา พฤติการของจำเลยที่อยู่อยู่ก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้ เดินมาโอบไหล่ ด้วยมือทาบอยู่เหนือหน้าอกโจทก์ร่วมอย่างไม่มีเหตุผลที่สมควรต้องกระทำเช่นนั้น ในขณะ เมื่อ อยู่กับโจทก์ร่วมตามลำพังจึงยากจะเชื่อว่าเป็นการแสดงออกถึงความรักที่มีต่อ ที่ครูมีต่อศิษย์ตามปกติ หากเป็นการฉวยโอกาสของจำเลยที่ได้ รับรสสัมผัสจากเนื้อตัวร่างกายของโจทก์ร่วมมากกว่า บ่งชี้ชัดว่าจำเลยมีความพึงพอใจในทางเพศจากการได้อยู่ใกล้ชิดสัมผัสเนื้อตัวร่างกายเด็กนักเรียนหญิง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สมควรไม่เหมาะสม การกระทำดังกล่าวจึงเป็นการกระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี โดยเด็กนั้น ไม่ยอม และอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้คำพิพากษาศาลฎีกาที่ แปดเจ็ดสามทับสองห้าหกสาม ถ้าข้อเท็จจริงเป็นไปตามข่าวคือรองหัวหน้าพรรคคนดังกล่าวมีพฤติกรรมกอดจูบจับก้น โดยผู้เสียหายไม่ยินยอมโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ ก็ย่อมเข้าข่ายเป็นความผิดฐานกระทำอนาจารตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองเจ็ดแปด ระหว่างโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ความคืบหน้าล่าสุด ศรีสุวรรณจี้เอาผิดบิ๊กป้อม ไม่ขออนุญาตตั้งป้ายอวยพร ชี้อาจเข้าข่ายฝ่าฝืนจริยธรรม นายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการ องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย เปิดเผยว่าสมาคมได้ทำหนังสือร้องเรียนไปยังอธิบดีกรมทางหลวง ขอให้สั่งการไปยังผู้อำนวยการแขวงทางหลวงต่างๆทั่วประเทศ หลังมีป้ายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐติดอวยพรปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ตามเสาไฟฟ้าริมถนนสำคัญสำคัญทั่วประเทศ ซึ่งได้รับการยืนยันจากแขวงทางหลวงสระบุรีแล้วว่าไม่ได้ขออนุญาต นายศรีสุวรรณกล่าวว่าล่าสุดเจ้าหน้าที่หมวดทางหลวงหนองแค แขวงทางหลวงสระบุรี สำนักงานทางหลวงที่ สิบเอ็ด วงเล็บลพบุรี ทำการเก็บป้ายที่ไม่ได้รับอนุญาตในพื้นที่ทลจุดหนึ่ง ระหว่างกิโลเมตรที่ เก้าสิบห้า บวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ขีดกม หนึ่งศูนย์สาม บวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ เป็นช่วงเป็นช่วง โดยมีป้ายอวยพรปีใหม่ของพลเอกประวิตรรวมอยู่ด้วย โดยอ้างว่าเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนน สัญจรในบริเวณดังกล่าว แต่ทว่าป้ายลักษณะดังกล่าวมิได้มีแต่เฉพาะในพื้นที่จังหวัดสระบุรีเท่านั้น หากแต่มีการติดกันในหลายพื้นที่ถนนสายหลัก ทั้งป้ายขนาดเล็ก ติดเสาไฟฟ้า และป้ายคัตเอาต์ขนาดใหญ่ ในบริเวณป้ายโฆษณาของเอกชน ซึ่งตามพระราชบัญญัติทางหลวง พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า และแก้ไขเพิ่มเติม พศสองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า จะต้องมีการขออนุญาตติดตั้งจากผู้อำนวยการทางหลวงเสียก่อน แต่เมื่อไม่ได้มีการขออนุญาตก็ย่อมเข้าข่ายผิดตามมาตรา สามสิบแปด วรรคสาม แห่งกฎหมายข้างต้น ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ